สวัสดีค่ะ แก้วใจชาแนลมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วใจชาแนลก็มีสาระดีๆสำหรับสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักนะคะ ของสรรพคุณต้นอะไร เห็นดอกขาวๆนี้เพื่อนๆท่านใดรู้จักบ้างคะว่าต้นอะไรนะคะ อันนี้ก็คือต้นทองพันชั่งนะคะ เป็นฤดูกาลของดอกทองพันชั่งออกดอกนะคะ วันนี้พามาดูดอกทองพันชั่งจะมีลักษณะเป็นแบบสีขาวๆดอกเล็กๆนะคะ จะมีกลีบติ่งออกมา3แฉกเล็กๆนะคะ เป็นสีขาว ใครที่เป็นนะคะ โรคผิวหนังผดผื่นคันนะคะ กลากเกลื้อนต้องดูสูตรนี้เลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับสำหรับโรคผิวหนังกับวิธีการใช้ต้นทองพันชั่งนะคะ วิธีการใช้ก็คือ ใช้ใบสดผสมกับแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ 75% ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ 75% ก็เหล้าขาวทั่วไปของเรานี่ใช้ได้เลยนะคะ หรืออาจใช้รากบดเป็นผงแช่แอลกอฮอล์ 1 อาทิตย์แล้วนำมาทาแก้โรคผิวหนัง โรคกลากเกลื้อน และโรคผิวหนังอื่นๆ ที่เกิดที่บริเวณผิวหนังนะคะ ใช้ทาภายนอก ใช้ใบหรือรากสดตำกับน้ำปูนใสผสมกับพริกไทยนะคะ แล้วก็เอามาพอกแก้โรคผิวหนังเรื้อรังกลากเกลื้อนหรือโรคผิวหนังอักเสบนะคะ และโรคผิวหนังอักเสบก็นะคะ ใช้ใบสดหรือแห้งหรือรากตำให้ละเอียดนะคะ แช่เหล้าขาวพอท่วมๆตั้งทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์หรือ 7 วันค่ะ นำน้ำยาที่ได้มาทาบริเวณที่เป็นโรคผิวหนังต่างๆนะคะ ติดต่อกันวันละ 3-4 ครั้งนะ จะทำให้อาการโรคผิวหนังดีขึ้นนะคะ แต่ขอเน้นย้ำนะคะ เป็นการเตือนว่าถ้าเราใช้ใบสดหรือใบแห้งหรือรากนำมาตำแช่เหล้าขาวต้องแช่ให้ได้ 1 อาทิตย์หรือ 7 วันนะคะ เพราะฤทธิ์ยาจะออก ถ้าฤทธิ์ยาไม่ออกจะทำให้สารต่างๆมันกัดผิวหนังเราได้นะคะ ก็วิธีการใช้สมุนไพรก็ต้องศึกษานะคะ เรียนรู้จากผู้ที่รู้จริงหรือแพทย์ผู้รู้หรือหมอยาพื้นบ้านนะคะ ไม่ควรจะใช้เองต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนนะคะว่ารักษาโรคอะไรบ้าง วันนี้ก็พามาให้รู้จักสรรพคุณของต้นทองพันชั่งค่ะ